พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมอิสยาหบทที่24การพิพากษาโลกนี่แน่พระยาเวจะทรงทำให้โลกร้างเปล่าทั้งทำให้เป็นที่รกร้างพระองค์จะทรงบิดพื้นโลก และทำให้ผู้อาศัยของโลกกระจายไปและจะเกิดกับบุรหิตแบบเดียวกับประชาชนเกิดกับเจ้านายแบบเดียวกับทาสเกิดกับนายหญิงแบบเดียวกับสาวใช้เกิดกับผู้ขายแบบเดียวกับผู้ซื้อเกิดกับผู้กู้ยืมแบบเดียวกับผู้ให้ยืมเกิดกับลูกหนี้แบบเดียวกับเจ้าหนี้ โลกจะร้างเปล่าและถูกปล้นอย่างสิ้นเชิงเพราะพระยาเวได้ตรัสพระวจนะนี้แล้วโลกจะคล่มครวนและเหี่ยวเฉาไปที่พบก็โรยราและเหี่ยวเฉาไปคนสูงศัก์ของโลกก็โรยราโลกเป็นมนทินเนื่องด้วยผู้อาศัยของมันเพราะเขาทั้งหลายละเมิดธรรมะบัญญัติฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ และหักทำลายพันธสัญญานิรันนั้นเพราะฉะนั้นค้าศสาบแช่งกลืนกินโลกและผู้อาศัยในนั้นก็แบกรับความผิดเพราะฉะนั้นผู้อาศัยของโลกจึงถูกเผาพลานและคนเหลืออยู่มีน้อยเล่าอางุ่นใหม่ก็เหือดแห้งเถาอางุ่นก็โรยลาผู้ที่ใจร่าเริงทุกคนก็ทอนใจ เสียงสนุกสนานของรามนาก็เงียบเสียงเฮฮานของผู้เบิกบานใจก็หยุดเสียงสนุกสนานของพินเขาวคู่ก็เงียบพวกเขาไม่ดื่มเหล้าอางุ่นพร้อมกับร้องเพลงอีกเมลัยก็เป็นของขมแก่ผู้ดื่มเมืองวุ่นวายนั้นแตกเสียแล้วบ้านทุกหลังก็ปิดไม่ให้คนเข้า มีเสียงเรียกร้องเรื่องเล่าอังุ่นตามถนนความยินดีทั้งหมดก็สางหายความสนุกสนานของโลกก็สาบสูญเหลือเพียงความร้างเปล่าอยู่ในเมืองประตูเมืองก็ถูกทุบทำลายเพราะว่าจะเป็นเช่นนี้ท่ามกลางโลกและท่ามกลางชนชาติทั้งหลายเหมือนกับการขยาวต้นมะกอกเหมือนกับการเก็บเล่ม ภายหลังการเก็บควงองุนแล้วพวกเขาเปล่งเสียงของเขาขึ้นเขาร้องด้วยความยินดีเขาโหงร้องถึงความโออาของพระยาเวจากตะวันตกเพราะฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระยาเวจากตะวันออกแด่พระนามของพระยาเวพระเจ้าของอิสราเอลจากแผ่นดินชายทะเล เราได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญจากที่สุดปลายของโลกว่าศักดิ์ศรีจงมีแด่องค์ผู้ชอบธรรมแต่ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าร่วงโรยไปข้าพเจ้าร่วงโรยไปวิบัติแก่ข้าพเจ้าคนทรยศนั้นก็ทรยศคนทรยศนั้นทรยศอย่างยิ่งโอ้ชาวแผ่นดินโลกเอ๋ย ความสยดสยองและหลุมพรางทั้งกับดักก็มาถึงท่านผู้ใดหนีจากเสียงของความสยดสยองจะตกลงไปในหลุมพรางและผู้ใดปีนออกมาจากหลุมพรางก็จะถูกจับด้วยกับดักเพราะว่าหน้าต่างของท้องฟ้าก็ถูกเปิดและรากฐานของโลกก็สั่นไหวโลกแตกสลายอย่างสิ้นเชิงแล้ว โลกแยกออกเป็นเสียงโลกสั่นไหวอย่างรุนแรงโลกก็โซเซไปเหมือนคนเมามันแกว่งไปมาเหมือนเพลิงการละเมิดของโลกกดหนักอยู่บนโลกมันล้มลงแล้วจะลุกไม่ขึ้นอีกต่อมาในวันนั้นพระยาเวจะทรงลงโทษบริวารของท้องฟ้าบนท้องฟ้า และลงโทษบรรดากษัตริย์ของแผ่นดินบนแผ่นดินพวกเขาจะถูกรวบรวมไวร้รวมกันคล้ายนักโทษในคุกใต้ดินเขาทั้งหลายจะถูกขังไว้ในคุกและอีกหลายวันก็จะถูกลงโทษแล้วดวงจันทร์จะอดสูและดวงอาทิตย์จะอับอายเพราะว่าพระยาเวจอมทัพจะครองราช บนภูเขาซิโยนและในเยรูซาเล็มและต่อหน้าพวกผู้อาวุโสของพระองค์ด้วยพระสิริ